สวัสดีครับ บ่ายนี้ผมก็ยังอยู่ที่อำเภอ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่อู่ของอาจารย์เล็กสามระบบ ด้านขวามือผมนั้นก็เป็นพี่ชายของ อาจารย์เล็กนะครับ อาจารย์เล็กตัวจริงเสียงจริงก็คือหนุ่มรูปหล่อคนนี้เลย ซึ่งบริหารงานได้ไปไวมากในของคนรุ่นใหม่ การทำงานทุกครั้ง เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึง เรื่องเครื่องยนต์ overrun ในรถ อีซูซุหรือรถรถนาวาร่าหรือรถฟอร์ดก็ดี เหตุผลที่ overrun เพราะอะไร เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ อันดับแรกเราจะให้ พี่ชายก่อนแนะนำตัวเองครับ แนะนำตัวเองนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมช่างพานครับ
อ่าเปิดแล้วเอา ช่างพาน
ครับผม
นามสกุลอะไรเอ่ย
นายกุลพันสายครับ
ฮะ
พันสาย
พันฉาย
ครับผม
งานหลักของเราก็คือทำอะไร
ก็ซ่อมเครื่องทั่วไป
ซ่อมเครื่องทั่วไป เอางี้ ก่อนจะเข้าวงการช่างนั้นเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อน ตั้งแต่อายุเท่าไหร่จำได้ไหม
อ๋อ ตั้งแต่อายุสิบสามปีครับ
อายุสิบสามปี
เป็น ครับ เป็นซ่อมเครื่องรถไถนาเดินตาม
ไอ้นะเดินตาม
แล้วก็พวกเครื่องยนต์เล็ก
ครับ
ตั้งแต่สูบหนึ่ง
อ่าตั้งแต่สูบเดียวยันสี่สูบ
ครับผม
หกสูบ
ครับ
แล้วได้ ช่วงที่ทำงานได้เรียนหนังสือเปล่า
ไม่ครับ ไม่ได้เรียน
ไม่เรียน ก็ เรียนจบแค่
จบมสาม
มสามแล้วออกมาทำงานตลอดเลย
ครับผม
ตั้งแต่อายุสิบสามตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุสามสิบหกแล้วครับ
สามสิบหก ก็ยี่สิบสามปีเต็มที่อยู่กับคุกคีกับวงการช่าง
ครับผม
ตอนนี้ซ่อมตั้งแต่ เครื่องเกษตรแล้วกันยันรถเก๋งที่ซ่อมด้านหลังเราเนี่ยครับซึ่งรถ
ครับ
รุ่นใหม่ๆอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอาจารย์ท่านนี้ก็เอาอยู่หมดนะครับ
ครับผม
พร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยได้ข่าว
ครับ
ครับแต่เกียร์ออโต้ต้องคนนี้นะ
ครับ
คนซ้ายคนซ้ายนี่คนรูปหล่อครับ ช่วงที่เราอยู่ในวงการช่างยนต์นั้นการพัฒนาตัวเอง อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆเราจะทำไม่ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ก็ตอนนี้สองพี่น้องมาช่วยกัน ทำอู่นี้
ครับ
ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นในอนาคต คณะกรรมการของรวมช่างด้วยใจและก็ เอ ซี Delco จะสนับสนุนการ ระบบต่างๆ ในการทำงานให้ง่ายขึ้น นั้นนั้นก็คือเขามีสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ
พร้อมเปล่า พร้อมไหมจะไปอบรม
ต้องดูก่อน
อ่าต้องดูก่อน ต้องบอกว่าพร้อมนะ ต้องอบรม ถ้าเราไม่อบรมเนี่ยไม่ทันเขาเดี๋ยวคุยเขาไม่รู้เรื่องนะครับ
ครับ ครับผม
โอเค ตอนนี้ก็รับผิดชอบด้านงานรถเล็กรถใหญ่รับรับผิดชอบหมด
ครับ
อ่า ก็ดีนะ สนุกไหมครับการทำงาน
ก็สนุกครับอาจารย์
สนุก อ่า บอกทำเดี๋ยวหน่อยผมต้องรวย <laughs> อาชีพนี้ไม่มีวันตายนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งโควิด ที่กระทบมากหลาย ๆ อาชีพ แต่อู่ซ่อมรถถามว่ากระทบไหม เล็กน้อยแค่นั้นเองพอรถเสียต้องซ่อม เพราะเขาต้องทำมาหากิน เพราะฉะนั้นแล้วเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน
อืม
ถ้ามีลูกสอนลูกลูกก็ทำต่อ ไม่มีวันจบ
ครับผม
นะครับ ในโลกนี้ไม่มีใครเก่งที่สุด ไม่มีใครรู้ทั้งหมด ต่างคนต่างรู้คนละอย่างมารวมกัน แล้วพัฒนาวงการช่างให้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
อ้าวอยากฝากอะไรถึงช่างรุ่นใหม่ๆไหม ว่าแนวทางการฝึกงานก็ดี การทำงานก็ดี อยากฝากอะไรถึงน้องๆ
ก็ขอให้น้อง ๆ ตั้งใจในการทำงานสิ่งที่ตัวเองรักครับ
อ่า ครับ
แล้วก็จะส่งผลสำเร็จนะ
อืม แล้วก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะ สิ่งใหม่ๆเนาะ
ครับผม ครับ
อย่าอาย อยากเก่งก็อย่าอาย ต้องขยันเรียนรู้ขยันถาม
ครับ
นะครับ เพราะแต่ละคนก็เก่งก็เขาก็ใส่ตะกร้าให้เราหยิบเลือกเนี้ยง่ายที่สุดเลย
ครับผม
แต่เข้าไปในกลุ่มช่างแล้วห้ามส่งดอกไม้ เราจะคุยกันเรื่องงานอย่างเดียว อย่างสมาชิกยิงคำถามเข้ามา เราจะช่วยแก้แก้รถคันนี้ให้จบ จะไม่คุยเรื่องอื่น จะคุยเรื่องงานอย่างเดียว ในห้องช่างนะครับ
ครับผม
เป็นห้องที่มีระเบียบที่สุดตอนนี้
ครับ
ของร่วมช่างด้วยใจ อ้าว เดี๋ยวเราก็จะมาฟังคนรูปหล่อครับหนุ่มไฟแรง อันนี้ต้องป้องกันตัวเองเลยนะถึงอยู่ด้วยกันก็จริง แต่ผมก็ต้องป้องกันตัวเองให้อ่าแนะนำตัวเองครับอาจารย์เล็ก
สวัสดีครับ ผมช่างเล็กครับ ช่างเล็กสามระบบอู่ช่างเล็กสามระบบครับ
คำว่าสามระบบคืออะไรบ้างฮะ
สามระบบเริ่มต้นคือ ผมจะทำน้ำมันเบนซินรถระบบน้ำมันเบนซิน
อืม
ระบบดีเซล
ครับ
แล้วก็แก๊สรถยนต์ครับ
อ๋อ
ก็เลยเน้นเป็นสามระบบ
เป็นที่มาของสามระบบ
ใช่ครับ
หนึ่งเชื้อเพลิงสะอาดก็คือติดตั้งแก๊ส
ใช่ครับ
สอง
สองก็ดีเซล
ดีเซล แก้ควันดำ
ครับ
สามเบนซิน
สามเบนซินครับ
อ่า ก็มีต้องมีติดแก๊สด้วย แล้วก็ซ่อมรถด้วย
ใช่ครับ
ก็จะเป็นที่ที่ไปที่มาสามระบบ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่ามีโปรแกรม remap มีอะไรต่างๆแต่
ครับผม
ไม่ได้ใช้เลย
แต่ทุกวันนี้ก็มันงานงานเครื่องส่วนมากมันเยอะครับ ก็เลยเรื่อง
ครับ
remap เรื่องอะไรก็เลยไม่ค่อยได้
อืม
เน้นเท่าไหร่
อ่าก็คือมันไม่เหมาะแล้วล่ะการ remap
ครับ
เพราะว่า remap แรงๆเข้าไป เดี๋ยว เกียร์พังมั่ง หัวปลายหัวฉีดระเบิดมั่ง
ใช่ครับ
อะไรบ้างก็โทษช่างว่า remap ไม่ดี
ครับ ประมาณนั้น
ก็เป็นประเด็นก็หลายๆที่เขาก็เริ่มเลิกอ่ะเขาไม่ทำละ
ครับ
ครับ แนวทางการทำอู่นี้จาก อายุก็ยังน้อยแค่อายุสามสิบ ทำไมถึงเปิดอู่แล้วก็มีงานเยอะขนาดนี้
ก็คือ
เทคนิคในการจัดการ
เอาแน่ๆเลยก็คือ เรา
อืม
เราเราทำเราทำรถมาเยอะแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มเรียนจบ
ครับ
เรียนจบก็ฝึกงาน ก็ทำงานมาตั้งแต่ถึงนี่แหละ
ครับ อืม
สามสิบ สามสิบสามปี
อายุ
อายุผมสามสิบสามปีแล้ว
สามสิบสาม
ครับ
ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอยู่แล้วอยู่ในวงการช่างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะเพราะสิบกว่าขวบก็ไปเรียนหนังสือทำงานไปด้วยถ้าได้ข่าว
ครับ
ประวัติคร่าวๆใช่ไหมครับ
ครับ ก็เรียนเรียนปวช เรียนปวชก็ทำงานไปด้วย
อืม
แล้วก็เรียนต่อปวส
ครับ
ก็ทำงานด้วย
อืม ทำงานด้วย
ก็จบแล้วก็ต่อทำงานเลย
ทำงาน
เป็นจบแรกๆก็เป็นช่างติดตั้งแก๊ส แล้วก็ทำเครื่อง
อ่าที่ไหน
รูร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
อ่าบ้านบ้านอยู่ที่ไหนครับขออนุญาต
บ้านผมอยู่ร้อยเอ็ดครับอำเภอสุวรรณภูมิ
อ๋อร้อยเอ็ดแต่มาเปิดที่นี่จังหวัดสุรินทร์
ใช่ครับ
อ่า อู่แรกที่เปิดมาเปิดที่ไหน
เปิดอยู่บ้านเลยครับ
อยู่บ้านที่ที่สุวรรณภูมิ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเป็นอำเภอ
เป็นอำเภอครับอำเภอ
ชื่ออำเภอสุวรรณภูมิที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ ทุกคนที่รู้จักกัน
ครับ
เปิดตรงโน้นเสร็จเรียบร้อยได้กี่ปี
ก็ เปิดตรงนู้นก็คือเป็นพี่ชายเปิด
อ่าพี่ชายเปิด
ครับ แล้วก็ทำอยู่กับพี่ชาย แต่ผมน่ะจะเป็นประเภทว่า ออกไปล่าประสบการณ์ข้างนอกก่อน
อืมอืม
ก็คือไปทำไปทำกับอู่ใหญ่ๆแถวร้อยเอ็ด
ครับ
ครับ
อู่ไหนดังเข้าหมด เขาเข้าไปอยู่อ่าขอเข้าอยู่
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับ
สมัครงานเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ใช่ครับ
อ่ามาพัฒนาอู่เรา
ครับ
นี่นะนี่เป็นแนวคิด คนรุ่นใหม่นะครับ พี่ชายเปิดอู่ก็ซ่อมรถไปก่อนและน้องชายนั้นออกไปหาประสบการณ์จากอู่ดังๆอู่ใหญ่ๆแต่ละจังหวัด อย่างเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเขาไปอยู่มาหมดเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหารถยนต์ จนเป็นที่มาของ อู่เล็กสามระบบทุกวันนี้
ครับผม
ปัญหาที่อยาก จะพูดคุยวันนี้เรื่อง overrun
ครับผม
ในรถอีซูซุ สมมุติเรามาถ่ายมันเครื่องเสร็จแล้วรถวิ่งไป overrun
ครับ
อันนี้เราจะโทษช่างไม่ได้นะครับ สิ่งที่ overrun ได้นั้นก็คือน้ำมันเครื่องขังใน อินเตอร์
ในอินเตอร์คูลเลอร์
อ่าอินเตอร์คูลเลอร์ ลิตรสองลิตรสามลิตร เทอร์โบเขาก็ดันผ่านอินเตอร์แล้ว ท่อไอดีคือปีกผีเสื้อก็ดูดมันก็ดูดน้ำมันเครื่องเข้าไปในห้องเผาไหม้ห้องเผาไหม้จะดับไม่ได้ก็ไฟลุกตลอด ไอ้ตรงนั้นก็คือสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดในรถอีซูซุหรือนาวาร่าหรือ รถฟอร์ดหรือหรือมาสด้าบางรุ่นก็มีนะครับ ถ้ารั่วมากๆงั้น overrun ควันขโมงโยงเฉงเลย วิธีแก้ง่ายที่สุดคือถอดเสื้อแล้วอุด ทางเดินอากาศ ถ้ามาสองคนอีกคนหนึ่งอุดทางเดินอากาศ อีกคนหนึ่งเหยียบเบรก แล้วก็เข้าเกียร์ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ ให้รอบเครื่องต่ำลงมาต่ำต่ำลงมา พอต่ำลงมาเสร็จเรียบร้อยเครื่องจะดับเองเพราะฉะนั้นเราต้องถอดอินเตอร์นะครับ
ครับ
ขอแนะนำนะฮะ รถอีซูซู หรือนาวาร่าอันดับหนึ่งอีซูซุเลย ถ้าเราเห็นท่ออินเตอร์มีน้ำมันแฉะๆแนะนำให้ถอดอินเตอร์คูลเลอร์ออกมาเทน้ำมันเครื่องล้างให้สะอาด ถ้าเราไม่ล้างมันสะสมไปเรื่อยๆน้ำมันเครื่องเยอะๆมันเกิดเป็น overrun
ครับ
ความผิดไม่ได้อยู่ที่ช่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเข้าข้างข้างช่างแล้วอวยช่าง ความเป็นจริงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำมันเครื่องที่ อยู่ในอินเตอร์เยอะๆมันก็เข้าไปในห้องเผาไหม้โดยผ่าน เทอร์โบดันเข้าไปผ่านอินเตอร์คูลเลอร์แล้วอินเตอร์คูลเลอร์ก็ส่งเข้าไปที่ปีกผีเสื้อ ปีกผีเสื้อก็ดูดเข้าไป น้ำมันเครื่องก็เข้าไปในห้องเผาไหม้นั่นเป็นที่มาของการ overrun นะครับ แล้วปัญหาหนักอกอีกเรื่องหนึ่ง มีอะไรบ้างในการเปิดอู่
ส่วนมากก็ถ้าออกจากเรื่องรถแล้วก็น่าจะเป็นเรื่อง ประเภทลูกค้า เซ็นนี่แหละครับ
<laughs>
น่าจะเจอกันแทบทุกอู่แล้วครับ
ทุกอู่เจอหมดปัญหานี้ปัญหาหนักอกของช่างมากที่สุดก็คือ
ครับ
ลูกค้าซ่อมเสร็จเรียบร้อย ขอเอารถไปใช้แล้วก็มาให้เงินทีหลัง ไอ้ตรงนี้ก็คือเราไล่ลูกค้าออกจากอู่แล้ว น้อยมากนะครับ ที่เขาจะเอาตังค์มาให้เรา เผลอๆใช้ไปแล้วมาด่าช่างทำไม่ดี ก็คือเขาตั้งใจจะไม่จ่ายเราอยู่แล้ว โดยสมบัติของมูดีนั้นเขาซ่อมรถเท่าไหร่เขาต้องจ่ายเท่านั้นเขาจ่ายก่อน แล้วรถไปใช้ถ้ารถไม่ดีจริงๆคุณต้องเอามาช่างเขาแก้ให้ฟรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องเห็นใจด้วยนะครับเขาลงทุนเนี่ยคันหนึ่งกำไรไม่กี่ตังค์นะ คันหนึ่งกำไรไม่กี่ตังค์เอง ถ้าพูดถึงอะถ้าลูกน้องเยอะๆเนี่ยขาดทุนในซ้ำไป แต่เขาต้องทำแต่ มีอย่างอื่นมา มาช่วยจุนเจือกันไป ก็ก็ขอความเห็นใจ ในตรงนี้ คือต่อไปนั้น เราก็แนวทางที่เราแนะนำนั้นก็คือ เราจะ นำสิ่งดีๆมาให้กับคนรุ่นใหม่ ได้ อัปเกรดตัวเองขึ้นมาให้ให้อู่เราดียิ่งขึ้น วกกลับเข้ามา ในประสบการณ์ทำงานในรอบหลายสิบปีนั้น ภูมิใจที่สุดคืออะไร
ภูมิใจที่สุด ภูมิใจที่สุดก็คือเหมือนเราเลือกอาชีพอาชีพนี้แล้ว แล้วเป็นอาชีพที่เรารัก
อืม
แล้ว ผ่านอุปสรรคมาได้ทุกทุกสถานการณ์นะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดหรืออะไรเราก็สามารถยัง
ครับ
หาตังค์จุนเจือครอบครัวได้
อ่าเราผ่านมาได้
ครับ
ครับ แล้วจะพัฒนาตัวเอง ให้ให้ให้ดีขึ้นอีกอีกไหม
ปกติก็ ทุกวันนี้ก็น่าจะ พัฒนาตัวเองแทบทุกวันแหละครับ
อืม
ศึกษาตามอินเทอร์เน็ตตามอะไรทุกวันแหละเจออาการส่วนมากอาการรถ
ครับ
ทุกวันนี้มันจะมาแปลกๆไม่ค่อยซ้ำเดิมอยู่แล้ว
ครับ อืม
รถคันหนึ่งมาร้อยอาการก็มี
อ่า
เราก็ต้องวิเคราะห์ไปทีละอาการ
ครับ
อันไหนเราไม่ได้เราก็ศึกษาตามเน็ต
อืม
มีใครเขาโพสต์อะไรหรือว่าเกี่ยวกับคล้ายๆกับเราเราก็วิเคราะห์เอา
อ่าวิเคราะห์แล้วก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์
ครับ
ในการแก้รถ เพราะว่าในห้องช่างยนต์เดี๋ยวนี้ทั่วประเทศเนี่ยเขาจะรวมตัวกันแล้ว
ครับ
เขาจะส่งข้อมูลข่าวสารถึงกันหมด นะครับตอนนี้เรามีอู่เครือข่ายแบบนี้ทั่วประเทศ ทุกจังหวัดเรามีหมดนะ และจังหวัดหนึ่งมีหลายอำเภอด้วย คือ พันกว่าอู่ที่อยู่ในในในชมรมของเรานั้นเขาจะร่วมมือกันอย่างสูง แนวทางของ เอ ซี Delco นั้นจะจะสนับสนุนอู่ ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจเนาะ ทุกคนต้องดีใจอยู่แล้วเพราะเขาให้ฟรีๆไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่าย
ครับผม
เราต้องรับมาพิจารณาแล้ว ทำให้อู่เราดียิ่งขึ้น ก็ต้องเตรียมหนึ่งโน้ตบุ๊ก สองต้องไปอบรม ต้องให้แม่บ้านไปอบรมระบบระบบจัดการบริหารการต้อนรับลูกค้า
ครับ
การแนะนำสินค้า นะแล้วก็ส่วนช่างนั้นอาจารย์สองท่านก็ต้องผัดกันไป อู่ต้องเปิดได้ตลอดไม่ต้องปิดอู่ อ่างวดนี้
ครับผม
พี่ชายไปงวดหน้าน้องชายไป เราจะมีโปรแกรมให้อะไรให้ครับ ตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้ว เราอยากจะฝากอะไรถึง น้องรุ่นหลังๆที่ ให้เดิน เดินตามแนวทางที่จะเปิดอู่นะ จะแนะนำอย่างไร
ก็ถ้าแนะนำก็ ปกติแล้วส่วนตัวผมเองก็ มันเลือกในอาชีพช่างเนาะเราก็ชอบ
อืม
อันดับแรกคือเราชอบพอเราชอบแล้ว
อืม
เราก็ทำให้มันสุด
อืม
ก็คือมันทุกคนอายุประมาณนี้แล้วเนาะ
ครับ
มันต้องผ่านเจออุปสรรคมาแทบทุกอย่างแล้วทั้งเจอคน พวกประเภทลูกค้ามาทุกรูปแบบ
อืม
เราก็ต้องไปทีละ step เหมือนกันพอเจอลูกค้าแบบนึงเราก็ต้องไปกับลูกค้าให้ได้เพราะบางบางเจ้าก็มาประเภท
อืม
มีเซ็นบ้างหรือว่ามี ต่อว่าบ้าง
อ่า
เราก็ต้อง พัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเอง
ครับอันดับแรกก็คือพัฒนาตัวเองสู้กับคนซะก่อน
อ่า
ต่อไปก็งานของเราเราก็เน้นเอาซ่อมดีซ่อมดีซ่อมดีให้เขาประทับใจอะครับส่วนมากราคานี่เอาเรทกลางก็พอ
อืม ครับ
เราไม่ต้องเวอร์
อ่า
ก็คือ
คือ
ราคาตับพอ
เราช่วยลูกค้าได้เราก็ช่วยไปเนาะ
ใช่ครับ ช่วยลูกค้าได้เราก็ช่วยไป
อ่าเราวิเคราะห์งานงานเสร็จ
พอพอเราคุ้ม พอเราคุ้มกับเราพอ
อ่า คือเราไม่ได้เอาทีเดียวรวยแล้วลูกค้ากลัว
ครับ
ก็เราก็หายไปเลยทั้งชาตินี้ไม่เจอกันเลยไอ้ตรงนั้นก็คือผิดละ
ใช่ครับเพราะส่วนมากสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือ ลูกค้าที่เข้ามาหาผมแล้ว
อืม
แล้วมาซ้ำ
อ่า
มาซ้ำแล้วก็มาทำกับผมเรื่อย
อืม แสดงว่าเราทำดีไม่แพง
ๆ ครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมภูมิใจแต่ถ้าเกิดว่าผมจะ
อืม
ผมจะนับนับเลยว่าลูกค้าคนไหนที่เข้ามา ตามที่ผมเปิดอู่มานะ
อืม ครับ
ลูกค้าคนไหนที่ผมเทพมาหาผมแล้ว แล้วหายหน้าไปนี่
อืม
ผมจะกังวลเลยว่าเพราะอะไรเขาถึงหายไปแต่ตามที่ผมเปิดอู่มา
อ๋อ
น่าจะมีแค่คนสองคน บางคนเขาก็ย้ายพื้นที่จากตรงนี้เขาไปอยู่ที่อื่น
อืม
เขาก็เลยไม่ได้มาประมาณนี้
ครับ อ่าบางคนก็ขายรถไปแล้วก็ไม่ได้มาแต่จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเออเราทำผิดอะไรนะทำไมเขาหายไปเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ บางครั้งก็บางครั้งก็คิดไม่เห็นเขาเข้ามา บางครั้งเราก็
อ่า
โทรหาเขาถามถามไถ่เขา
อ่า
ก็ดูความเคลื่อนไหวว่าเขาผิดปกติอะไรไหม
อ่า
นี่แหละครับคือคือเราเรารักในสิ่งนี้เราทำให้เขาก็ทำให้ดีที่สุดไปแต่ถ้าเราทำดีขนาดนี้แล้ว
คือ ครับ อืม
ถ้าลูกค้าเราหายเราก็สงสัยว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
ครับ
เราก็ต้องค้นหา
ครับ
สาเหตุที่เจอ
ใช่ครับ
นี่ก็คือ ไอเดียของคนรุ่นใหม่ที่
ครับ ก็คือ
สุดของสุดยอดนะฮะที่ว่าน้อยคนมาก
ถ้า
นะ
ถ้ารถเข้ามาแล้วนี่ อีกอย่างหนึ่งถ้ารถเข้ามาแล้ว น้อยนักจะไม่มีรถลากออก ก็คือถึงจะยากทำไม่ได้ไหนก็ต้องทำให้มันจบ
อืม ต้องทำให้จบ
ครับตอนที่จบทำไม่ได้ถึงจะปล่อยรถออกไป
อืมเป็น
จะไม่จะไม่มีลูกค้าลากออก เพราะว่าเราทำไม่ได้ อันนี้คือผมจะเสียใจที่สุด
อ่า อ่า
ตามที่ผมเปิดหูมาครับ
ครับ ถ้าเกิดยกเว้นลูกค้าไม่มีตังค์ก็ลากรถออกไปจะเสียใจไหม
อันนั้นก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาไม่มีตังค์ครับแต่ถ้าว่า
<laughs> เป็นเรื่องของเขา เออ
มาหาเราแล้วบอกว่าร้านนี้อู่นี้ทำไม่ได้
อืม
เอาไปอู่อื่น
อ่า
วันนี้นี่คือ จะไม่มีแบบนี้ครับ
อ่าเราก็ทำให้ดีที่สุดทำให้เขาเห็นอาจจะช้าหน่อยแต่เราก็ทำให้จบให้ได้อยู่แล้วในวงการช่างเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ดีครับก็คณะกรรมการเขาจะดูคลิปนี้แล้ว คือ ในคณะกรรมการ ประชุมกันจะส่งเสริม อู่เล็กอู่น้อยให้ก็เติบโต ขึ้นมา ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งขว้างนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
จะอู่เล็กอู่น้อยอะไรก็เดินทางไปทำให้หมดคือแบบนี้โปรโมทอู่ให้แต่สิ่งหนึ่งที่ ชมรมของเราคำนึงมากที่สุดก็คือห้ามชาร์จลูกค้า ไม่ได้หมกงานไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าต้องรายงานมาอยู่ดีเราก็ต้องพูดคุยกันคันนี้สาเหตุเพราะอะไร อตอนนี้งบประมาณเขาไม่พอผมก็ทำให้เขา ใช้ได้ไป ไปทำอาหารกินก่อนกลับมาซ่อมใหม่อันนี้คือเรื่องปกติ
ครับผม
แต่ เก็บเงินเป็นหมื่นแต่รถเขาใช้ไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องโดนลงโทษนะ
ครับผม
<laughs> นะครับ เอาก็ได้คุยกันนานพอสมควรได้ ความคิดแนวใหม่ของคนรุ่นใหม่ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลังๆนะครับ ก็นำไปพัฒนาได้ สงวนลิขสิทธิ์ไหม
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ ให้ทุกคนเรียนเรียนรู้ได้ เราก็เรียนรู้จากท่านอื่นได้เหมือนกัน
ครับ
อ่านะ อ้าววันนี้เราสามคนก็คุยกันมานาน พอสมควรแล้ว เป็นอีกหนึ่งอู่นะครับ จะเป็นศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน เอ ซี Delco ในเร็วๆนี้ ก็คอยติดตามแล้วก็ขอฝากอู่ ช่างเล็กสามระบบ ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอ
จอมพระ
อำเภอจอมจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่าง และก็ เบอร์โทรศัพท์ที่ที่หัวข้อนะ เราจะลงไว้ให้ เราก็ติดตาม นัดหมายล่วงหน้าแล้วค่อยมานะครับ ตอนนี้ก็ทำอยู่สองสามคนเนี่ยดูงานนะเต็มหมด ถ้าไม่นัดหมายมาเนี่ยมาถึงไม่ได้ทำ ก็นัดหมายล่วงหน้าก่อนครับ เอาคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนพรุ่งนี้เจอกันที่บุรีรัมย์ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปผมจะเดินทางไปไปบุรีรัมย์ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เราสามคนต้องขอลาไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ